พ่อก็เลยตัดสินใจมาโตโยต้าชัวร์เพราะว่ามันไม่ใช่โตโยต้าอย่างเดียวเหตุผลในการมาที่นี่ก็คือเรื่องนี้แหละครับ
งั้นคุณพ่อต้องได้รถไปคันหนึ่งแล้วค่ะ
ไปดู
คุณพ่อชอบแบบไหนยี่ห้ออะไรบอกได้เลยนะคะ
บอกตรงๆเลยงบประมาณมันมันไม่มาก
เท่าไหร่คุณพ่อพอบอกหนูได้ไหมเดี๋ยวหนูได้ดูแบบ
เออ
list ในสต็อกให้
มันไม่น่าเกินสามกับสี่นะ
คุณพ่อมีงบประมาณเท่าไหร่ล่ะคะ
คือมีไม่มากนะ
คันนี้นะคะ สามแสนหกหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบ คันนั้น สามแสนหก กว่ารวมแวต อ่าคุณพ่อลองดูได้ถ้าเกิดว่าโมบิโอกับมาสด้าสองคุณพ่อชอบคันไหน
ไอ้ตัวนี้เข้าท่าเนี่ย โอ้นี่สวยนะ
ทุกวันนี้คุณพ่อขับรถอีกไหม
อืม เอาจริงนะ
ค่ะ
ผมเนี่ยเป็นคนขับรถไม่มีใบขับขี่
วันนี้เรารอลูกค้านะคะวันนี้ก็มีฝนตกตั้งแต่เช้าเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีลูกค้ามาซื้อมาขายหรือว่ามีมา trade in กันบ้างไหม รอกันต่อไปค่ะมีลูกค้าขึ้นมาแล้วนะคะก็คุณแม่กับคุณลูกก็มารอแล้วนะคะแต่คุณพ่อกำลังจอดรถอยู่นะคะกำลังรอขึ้นมาเดี๋ยวเราไปต้อนรับกันค่ะ สวัสดีค่ะ นัดหมายเซลล์ท่านไหนไว้หรือเปล่าคะ
ไม่ได้นัดนะผมมาดู
อ๋อไม่ได้นัดโอเค
ดูรถเฉย
เอามาดูรถเฉยๆขออนุญาตนะคะคุณพ่อค่ะ คุณพ่อมองหารถมือสองอยู่เหรอคะ
ๆใช่ครับ
อ๋อ
ก็
ดูตัวไหนเป็นพิเศษไหมคะ
จะมาดูทั่วๆไปอะดูอันไหนมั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 นพอที่กำลังเราจะมี
อ๋อ คุณพ่อดูได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูแนะนำให้หนูชื่อรัตน์นะคะคุณพ่อ
อ่ะครับผมอ่ะ
อ่าคุณพ่อดูเลยอันนี้เป็น Toyota Corolla Cross ค่ะตัวนี้ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ค่ะคุณพ่อ
มือสองหรือหนึ่ง
เป็นมือสองค่ะมือสอง
หรือหรือ หรือมือสอง
อ๋อแต่ภาพมือใหม่เหมือนมือหนึ่งเนี่ยคุณพ่อ
ไอ้แถวนี้ไอ้แถวนี้เป็นมือสองหมด
มือสองหมดเลยค่ะที่นี่จะเป็นรถ used car สภาพป้ายแดง
โอ้ โอ้
คุณพ่อมีงบประมาณเท่าไหร่ล่ะคะ
คือมีไม่มากนะ
คุณพ่อดูให้ชอบก่อนแล้วเดี๋ยวเรื่องราคาหนูดูให้
ครับผม ฮะฮะ
อ่าคุณพ่อค่อยๆเดิน นี่คุณพ่อมาจากไหนคะเนี่ย
จากไอ้บางกะปิเนี่ยแหละครับ
อ๋อคุณพ่อรู้จักที่นี่ได้ยังไงอะคะ
เพื่อนของลูกเขาแนะนำว่าให้มาจากไอ้โตโยต้าแล้วก็ลูกก็
อ๋อ
search ไปเจอโตโยต้าทัวร์โตโยต้าชัวร์เนี่ยมันมีรถหลายยี่ห้อ
อ่า
พ่อก็เลยตัดสินใจมาโตโยต้าชัวร์เพื่อจะเลือกได้รถที่กำลังเราพอมีจะซื้อ
ค่ะ
เออเพราะว่ามันไม่ใช่โตโยต้าอย่างเดียว
อืม
มันมี ยี่ห้ออื่นด้วยอ่ะเหตุผลในการมาที่นี่ก็คือเรื่องนี้แหละครับ
คุณพ่อชอบแบบไหนยี่ห้ออะไรบอกได้เลยนะคะคุณพ่อมากับภรรยากับลูกใช่ไหมคะเออแต่ภรรยากับลูกเนี่ยเหมือนให้คุณพ่อตัดสินใจเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับ เออใช่
นั่งรออย่างเดียวเลยงั้นคุณพ่อต้องได้รถไปคันหนึ่งแล้วค่ะ
ดู ให้ดู
คุณพ่อชอบแบบไหนยี่ห้ออะไรบอกได้เลยนะคะ
ฮะ ฮะคือบอกตรงๆเลยงบประมาณมันมันไม่มาก
เท่าไหร่คุณพ่อพอบอกหนูได้ไหมเดี๋ยวหนูได้ดูแบบ
เออ
list ในสต็อกให้
มันไม่น่าเกินสามกับสี่นะ
คุณพ่อมีงบประมาณเท่าไหร่ล่ะคะ
คือมีไม่มากนะ เออสี่เออที่สี่สี่
อ๋อประมาณสามแสนสี่แสนนะคะ
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ได้ได้คุณพ่อค่อยๆดูได้เลย
แบบนั้นนะฮะเท่าไหร่นะครับเนี่ยตัวนี้
ตัวนี้สามแสนกว่าบาทค่ะคุณพ่อ
อืม
แล้วที่นี่แบบเอ่อสามารถจัดไฟแนนซ์ได้คุณพ่อระวังนะคะออกรถห้าสิบห้าบาทเรามีรับประกันห้าปี ห้าหมื่นกิโล
เออจะถามอยู่ว่าไอ้ห้าสิบห้าบาทคืออะไรวะ
ออกรถกับคุณพ่อเอ
<laughs>
อคุณพ่อมองไว้คือจะซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะคะ
อืม ถ้ามันไม่เกินงบเราเราน่าจะเป็นเงินสดมากกว่า
Here comes the money. Here we go.
คุณพ่อลองลองเชิญดูได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูเปิดประตูให้ตัวนี้ก็ไม่เกินงบคุณพ่อนี่
ครับครับ โอ้โหยัง
เออรถทุกคันเราผ่านการตรวจสอบสภาพสองร้อยสิบจุดคุณพ่อรถทุกคันทำสปาให้แบบนี้แล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้
โอ้โหยัง
หนึ่งหมื่นกิโล
ยังกิ๊กอยู่เลยนะถ้า
คุณพ่อขึ้นไปนั่งได้นะคุณพ่อลองนั่งดูได้
นี่เท่าไหร่นะฮะ มา
คันนี้ไม่ประมาณแสนห้าพันกิโลคุณพ่อ
อืม
ราคา สามสี่ แสนมีให้เลือกหลายตัวเลยค่ะคุณพ่อคะหนูเปิดห้องเครื่องให้คุณพ่อดูไหมคุณพ่อดูได้เลยคุณพ่อไม่ต้องเกรงใจหนูนะไม่ซื้อไม่ว่าเอาให้ดูเต็มที่
เออ <laughs>
อ่า
จริงๆน่าใช้เหมือนกันนะตัวนี้นะ
บีมครับ ใช่ค่ะ
น่าใช้อ่ะ
คือตัวนี้เป็นเป็นตระกูลโตโยต้าอะไหล่ก็ไม่แพงค่ะคุณพ่อนี่
อืมเครื่องกิ๊กเลย
คุณพ่อดูเครื่องกิ๊บเลยกิ๊บทุกคันคุณพ่อไม่ใช่เฉพาะคันนี้ลูกสาวคุณพ่อหน้าตาสวยเนาะ
อืม
เออไปถึงคุณพ่อซื้อให้คุณลูกเหรอคะ
<laughs> เออ ใช่ครับใช่ฮะ
อ๋อ
อืม
ให้ใช้ขับไปทำงานอะไรอย่างนี้เหรอคะ
เออใช่ฮะใช่ฮะ
อ๋อ อ
เราเป็นพ่อไม่รู้ทำไงเขายังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เราก็
อื ม
ต้องดูแลกันไปอ่ะ
ค่ะเดินดูได้อีกคุณพ่อถ้าไม่
เออ ครับผม
เดินดู
ขอบคุณครับ
ได้ค่ะคุณพ่อ
โอ้นี่สวยนะ
สวยสวยไหมคุณพ่อสวยนะ
ดูดีดีดีมากไอ้ไอ้ตัวนี้เท่าไหร่มาสด้าตัวนี้
มีนะคะ มาสด้าตัวนี้ไม่เกิน สามแสนห้าหมื่น ค่ะคุณพ่อตัวนี้ปี สองพันยี่สิบ เปิดชมได้นะคะคุณพ่อ
นะ
ก็เป็นไซส์แบบเล็กๆแบบกระทัดรัดอะค่ะคุณพ่อ
โอเค
เปิดชมได้เลยนะคะคุณพ่อ
ไอ้ไอ้ตัวนี้เท่าไหร่นะ
ตัวนี้ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน
สามแสนสาม
บาท ก็เป็นรถสี่ที่นั่งเป็นห้าประตูค่ะตัวนี้คุณพ่อดูคำนวณบัตจง budget ดู
ไอ้ตัวนี้เข้าท่าเนี่ย
เดี๋ยวให้คุณพ่อตัดสินใจชอบดูก่อนแล้วเดี๋ยวหนูดูราคาให้
นี่มีจอไอ้
มีจอค่ะใช่
ไอ้ถอยหลังก็เห็นใช่ไหมเรื่องกันเนี่ย
เห็นค่ะเห็นค่ะคันนี้นะคะ สามแสนหกหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบ คันนั้น สามแสนหก กว่ารวมแวต อ่าคุณพ่อลองดูได้ถ้าเกิดว่าโมบิโอกับมาสด้าสองคุณพ่อชอบคันไหน
ไอ้ตัวนี้เข้าท่าเนี่ย โอ้นี่สวยนะ
คันนี้โมบิโอเนี่ยสิ่งที่ได้เนี่ยคือจะได้ความเป็นไซส์ใหญ่เอ่อ
ไซส์มันใหญ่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 กว่ามาสด้าใช่ไหมหนึ่ง
ไซส์มันใหญ่ ใช่ คุณพ่อให้ให้น้องขับไปทำงานใช่ไหมเพราะว่าครอบครัวคุณพ่อมีกันกี่ท่านคะ
ใช่ ก็อยู่กันสามคนนี่แหละ
สามคนเออแต่ว่าน้องเขาอาจจะแบบนั้นนิดนึงไซส์ใหญ่นิดนึงต้องให้น้องเขามาลองดูคุณพ่อลองดูคุณพ่อลองนั่งด้านหลังถ้าการใช้สอยโมบิโอมันใช้สอยได้แบบ เยอะกว่าเนี่ยคุณพ่อเพราะว่ามันสามแถวแล้วตัวเนี้ยมันพับได้คราวนี้มันอยู่ที่ว่าคุณพ่อชอบความเล็กกระทัดรัดก็ตัวนี้แต่ว่าถ้าชอบแบบเหมือนกับในอนาคตอะรถพวกเนี้ยมันจะใช้ได้เยอะอย่างที่สมมติเมื่อกี้เห็นคุณพ่อบอกว่าคุณพ่อก็
เยอะกว่า อืม อืม ใช่
ตีกอล์ฟด้วยถ้าใส่ถุงกอล์ฟอะอันเนี้ยได้แน่นอนน้องดีมพับเบาะให้หน่อยลูก
ได้ได้ได้นี่นี่ทำแหละ
อ่า อ่ะ
นี่
นี่คุณพ่อใช้เป็นนะครับ
นี่ อืม
คุณพ่อเหมือนศึกษารุ่นนี้มาเลยอะ
อันนี้ วางวางให้ถุงกอล์ฟได้
ใช่ตัวตัวนี้ดึงขึ้นได้เลยนะคะคุณพ่อ เนี่ยอ่าถ้าคุณพ่อใส่ถุงกอล์ฟหรือว่าน้องเขามีสัมภาระคันนี้ก็จะตอบโจทย์แต่ว่าคันนี้มันก็อาจจะแบบเขาเรียกว่าเป็นเป็นแบบรถ
อืม ใช่
city car คุณพ่อ
อืม
เป็นรถในเมืองอ่ะ
อืมอืม
นี่ตัวนี้ก็อาจใส่ถุงกอล์ฟได้แต่ต้องเป็นถุงกอล์ฟแบบมินิ
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมคุณพ่อดูไซส์
ใช่
คุณพ่อตีกอล์ฟทุกวันไหมเนี่ย
ก็อาทิตย์ต้องมีวันหนึ่ง
อ๋ออาทิตย์นึงมีวันหนึ่งคุณพ่ออายุเท่าไหร่คะขออนุญาตค่ะคุณพ่อ
เจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสาม
Oh my God!
เจ็ดสิบสาม
<laughs>
ว้าว
เจ็ดสิบสาม
คุณพ่อยังดูแบบแข็งแรงมากเลยนะคะ
เจ็ด เจ็ดสิบสามแล้ว
เออคุณพ่อเป็นคนที่ไหนอ่ะ
บ้านปัจจุบันนี้อยู่บางกะปิอยู่รามหกแปดเนี่ย
เออแต่คุณพ่อ
เนี่ย
แบบผิวเหมือนคุณพ่อหนูนะคุณพ่อหนูเป็นคนสงขลา
<laughs> เออผม
ผิวสีอย่างนี้เลย
ผมเป็นคนอยุธยา
คนอยุธยา
นี่ ผิวแท้อยุธยา
เออชายไทยแท้เออ
คนไทย <laughs>
อยุธยาเดี๋ยวนี้ดังแล้วนะคุณพ่อ เออคนไปเที่ยวกันเยอะมากเลย
มันดังมานานแล้วดังทางดีไม่ดี
อ่ะจริงเหรอ อ๋อมัน
เอตัวนี้ผมชอบนะ ชอบนะ
ไม่คิดหนักแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
โอนเอ็นมาทางนี้ใช่ไหมคะ
น่าน่าจะเป็นตัวนี้แหละอืม
อืม
เพราะว่ามันอเนกประสงค์มันเยอะกว่านะ
อ่าความอเนกประสงค์ใช่ค่ะคุณพ่อแล้วที่สำคัญคือสิ่งที่อยากจะบอกว่าโมบิโอเนี่ยเวลาคุณพ่อขึ้นเนี่ยหรือคุณแม่ขึ้นเนี่ยคือมันไม่ปวดขาเพราะว่าถ้าเป็นรถซีดานเนี่ย
อืม
ก้นมันลึกคุณพ่อ
อืมอืม
segment หรือว่าเขาเรียกว่าระยะเนี่ยการนั่งของผู้ใหญ่อ่ะคันนี้นั่งได้ดีกว่าทุกวันนี้คุณพ่อขับรถอีกไหม
ครับ อืม เอาจริงนะ
ค่ะ
ผมเนี่ยเป็นคนขับรถไม่มีใบขับขี่
คุณพ่อผ่านมาเจ็ดสิบสามปีขับรถโดยไม่มีใบขับขี่
ผมขับ ไม่ ผมขับมาสามประเทศ
อ๋อ
แล้วก็ที่ถนัดก็คือพวงมาลัยซ้ายอยู่กัมพูเชียเนี่ยสิบเก้าปี
อ๋อ
แล้วก็อยู่ลาวสิบเอ็ดปี
อื
อันนั้นพวงมาลัยซ้ายหมด
ม แล้วพอมาขับพวงมาลัยขวา
พวงมาลัยขวามันก็จะจ้าเอ๋อยู่ครั้งหนึ่งที่ไอ้กรุงเทพกรีฑานี่แหละไอ้เมียร้องลั่นเลยว่าเออมันไปผิดเลนไง
อ๋อ อ๋อเพราะว่าชิน
เพราะนั้นเพราะนั้นตอนนี้ถ้าจะขับรถที่เมืองไทยเนี่ยผมก็เลยไม่อยากที่จะมีรถ
อย่าขับดีกว่า เออ
แต่ทีนี้มันจำเป็นเพราะเรื่องลูก
คุณพ่อโทษนะคะคุณพ่อทำอะไรอยู่ที่กัมพูชาที่ลาวคะถึงไปอยู่นานมากสิบเก้าปีกับสิบเอ็ดปีเลย
แหมเรื่องมัน
เรื่องมันยาว
เออผมเป็นผู้จัดการ โรงแรมอยู่ที่กัมพูชาเนี่ยสองโรงแรม
อ๋อเป็นผู้จัดการโรงแรมเหรอคุณพ่อ
<laughs> เออ
คุณพ่อคุณแล้ว
เออ
service mind คุณพ่อเต็มเปี่ยมเลยดิ
ก็คงจะได้
ก็คงจะได้ <laughs> คงได้แน่ๆว่าคุณพ่ออยู่อยู่แบบไปอยู่ต่างประเทศแบบนั้น
อ่า ใช่
เออ
สิบเก้าปีตั้งแต่เขายังไม่มีนายกจนมีนายกเป็นสองคนเนี่ย
โอ
สมัยนั้นนะตุ้มพัดตุ้มเพ
้
อายุ ห้าสิบเจ็ด
ค่ะ
ก็มีนายคนหนึ่งเขาเป็นรองสเตย์อยู่ที่โรงแรมเขาอยากจะทำให้บริษัทของเขาเนี่ย มัน charming เหมือนกับพนักงานโรงแรมที่ต้อนรับแขก
ค่ะ อ่า
เขาบอกว่าบริษัทเกี่ยวกับโทรคมนะ
ค่ะ
เออเกี่ยวกับโทรศัพท์
อื
เสร็จแล้วพนักงานต้อนรับเนี่ย
ม
เขาต้อนรับไม่เหมือนกับพนักงานโรงแรมเขาอยากจะให้เราเนี่ย
อ๋อ
ไปสับเปลี่ยนไปเปลี่ยนรูปแบบ
ไปเปลี่ยนรูปแบบพัฒนาเขาเออ
ในการบริการ ก็เลยชวนผมไปทำงานเอ่อตอนอายุ
แล้วเดิมทีคุณพ่ออยู่ที่ประเทศไทย
นะอยู่ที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 ่เขมร
ทำ ทำที่ไหนอยู่คะคุณพ่อ
ที่เขมรที่ที่กัมพูชาอายุห้าสิบเจ็ดแล้วนะตอนนั้นเขาชวนบอกเฮ้ยพี่
อ๋อที่เขมร
มาช่วยทำไอ้บริษัทผมให้มันมีสดชื่นเหมือนกับเป็นพนักงานโรงแรมหน่อยผมเฮ้ยผมจะไปทำอะไรได้ผมอาชีพเออคนโรงแรมไม่เกี่ยวกับโทรศัพท์เลยอายุห้าห้าสิบเจ็ด
จาก โรงแรม
ไปเป็นรอง
ดูงานโทรศัพท์ แล้วโทรศัพท์มันจะเจอคนเหมือนโรงแรมได้ไงอ่ะคุณพ่อ
บริษัท ลูกค้าที่ต้องไปติดต่อไปบริษัทเนี่ย
อ๋อ
จะต้องไปเสียเน็ตไปเสียนู่นเสียนี่เสียนั่นติดต่ออะไรต่ออะไรพอแบบนี้เยอะมากนะเพราะลูก
ค่ะ อ๋อคือเหมือนกับว่าเขาเป็น shop shop โทรศัพท์อย่างนี้เหรอคะคุณพ่อก็คือไป
ใช่ใช่
train ให้พนักงานต้อนรับ
เออมาเออ
ลูกค้า อ๋อ
ลูกค้าเข้ามาก็สวัสดีนู่นนี่นั่นต้อนรับขับสู้กันเสร็จปุ๊บเนี่ย
งั้นคุณพ่อสอนหนูก่อนดีกว่าหนูต้องสวัสดียังไงอ่ะถ้าเกิดพ่อสอนคนเขมรเนี่ยคุณพ่อสอนยังไงอ่ะเขาสวัสดีด้วยเหรอคนเขมรสวัสดีไหม
สวัสดีเหมือนกัน
เหมือนเหมือนไทยเหมือนกันเลยเหรอคะอ๋อ
เหมือนกันว่าเฮ้ยเวลาลูกค้าเข้ามาเนี่ยลูกค้าเนี่ยเป็นพระเจ้านะเว้ยจะต้องเออ
อืม ข้าเป็นพระเจ้าใช่ค่ะพ่อเป็นพระเจ้า
เออเสร็จแล้วคือมึงจะต้องยิ้มแย้มแจ่มใสมึงจะต้องพูดจาให้ดีแล้วจะต้อง service แบบเนี้ย
อืม
เออแล้วก็ไปมาลาไหว้อะไรพวกเนี้ยพนักงานไม่เคยทำลูกค้าคนหนึ่งเข้ามาเนี่ย ก็ทุกคนก็สวัสดี
อ่า
จะมี reception ก็มาต้อนรับแบบโรงแรม
แล้วคุณพ่อพูดเขมรได้
ได้
งั้นคุณพ่อนิดนึงในลองลองลองพูดให้หนูฟังหน่อยสมมติว่าอ่ะหนูเป็นลูกค้าคุณพ่อบอกว่ามาโวยวายเลยเนี่ยเน็ตใช้ไม่ดีเลยคุณพ่อทำไง
<laughs> ก่อนอื่นแล้วก็ว่า จังเล็บซัว เออสุขสบายจิตเต้เออ
เอ อ
เออเมียนปัญหาเอ้ยเออน้องก็บอกว่าเออเน็ตเมียนมีปัญหาใช่ไหม
ใช่
พ่อก็บอกว่าฮอตไอเต้เนี่ยเมียนเออเออขยมเมียนเออเออไอบุคลากรเตอเออเตอตัวตาเตอเยี่ยมเตอ เออสำรวจนะจำมาแพ้ติด
เออ
แบบนั้นนะแบบว่าให้ใจเย็นนิดหน่อยนะให้รอหน่อย
ให้ใจเออแต่ว่าคุณพ่อเชื่อไหมที่หนูดูคุณพ่อเนี่ยนะแววตาคุณพ่อเนี่ย service mind มากๆเลยเวลาคุณพ่อแบบใช้รอยยิ้มใช้แววตาสื่อว่าลูกค้ามาขึงขังเลยคืออย่างเงี้ยมันเขาเรียกมีองค์นะคุณพ่อ
<laughs>
เออเขาเรียกว่าการมีองค์นะ
ไม่ ครับผมก็
เออต้องใจรักนะคุณพ่องานบริการเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนเรื่องของ
เออ เคย
อารมณ์
เคยได้ยินเรืออันดามันปรินเซสไหม
เคยได้ยินค่ะ
ผมเป็นผู้จัดการเรือด้วย
โอ้
เรือท่องเที่ยวลำแรกของเมืองไทยผมเป็นคนไปเอามาจากสวีเดน
อืมถือว่าวิ่งภูเก็ตไหมคุณพ่ออ่าใช่ไหม
ปีหนึ่งแบ่งครึ่ง
ค่ะ
อ่าวไทยครึ่งเอ่อหกเดือนทะเลอันดามันหกเดือนเพราะคลื่นลมมันต่างกันพอไปวิ่งทางอันดามันก็ไปวิ่งสิงคโปร์มาเลอินโดพอวิ่งทางอ่าวไทยก็มีเกาะ
อ๋อ
ต่างๆอะไรแถวนี้
อืม เรียกว่าอะไรคุณพ่อเขาเรียกเป็นผู้การเหรออืม
ผู้การเรือก็คือกัปตันเรือเป็นใหญ่สุด
แล้วจะมีกลับมาอีกไหมคุณพ่อเพราะว่าพอทำมาระยะหนึ่งก็หายไปเนาะเรืออันดามัน
เรืออันดามันเขาขายไปแล้ว
แล้วคุณพ่อดูเป็นไงคะคันนี้ คันนี้นะคะ สามแสนหกหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบ คันนั้น สามแสนหก กว่ารวมแวต คุณพ่อลองดูได้ถ้าเกิดว่า Mobilio กับ Mazda สองคุณพ่อชอบคันไหน
โอเคฮะผมชอบวันนี้นะเอออเนกประสงค์ดีราคาก็ไม่แรงเท่าไหร่
คุณพ่อจะซื้อสดเนี่ยคุณพ่อจะซื้อไปใช้วันนี้เลยไหมหรือว่าจะจองไว้ก่อนหรือยังไงดีคะคุณพ่อ
ซื้อสดแล้วก็เอาไปให้ลูกเขาเกิดความเคยชิน เออแล้วลูกเขาจะไปไหนก็
อ๋อ คือคุณพ่อจะออกเลยถูกไหม
แล้วแต่ ใช่ใช่
อืมเอาเลยเนาะเออเอาเลยโอ้โหโอเคงั้นไปเลยค่ะคุณพ่อเออได้ค่ะคุณพ่อ
เอาเลยเอาเลย ครับผม ขอบคุณมากครับโอ้บริการดีเหลือเกิน
เออยินดีแล้วค่ะ โอ้จะจะสู้คุณพ่อได้เหรอคะ
อืม <laughs> แหมรถน่าขับทั้งนั้นเลยนะรถ
ค่ะ ที่นี่เราเราค่อนข้างจะคัดคุณพ่อ
มัน มันเอี่ยม การบริการเนี่ย
ค่ะ
ถ้า Product ของคุณไม่ดีเนี่ย คนไม่ติดนะแต่ถ้า Product ของคุณดี การต้อนรับดี Service mind ดีธุรกิจคุณนะ มันเจ๋ง
พ่อ
ผมว่านะ
หนูจะนำไปพัฒนานะคะคุณพ่อก็ตัดสินใจนะคะระหว่าง
เออ
Mazda สองกับ Mobilio ก็สรุปเป็น Mobilio นะคะแล้วก็คุณพ่อก็เซ็นเอกสารนะคะก็ชำระสดแล้วรับรถกันเลยค่ะวันนี้ พี่ขอถามนิดนึงว่าประทับใจอะไรกับ คาร์เอ็กซ์ สาขาศรีนครินทร์ที่นี่คะ
อา ประทับใจตั้งแต่เริ่มต้นลงจากรถเลยค่ะ คือก็มีพนักงานเป็นพี่
อืม
ๆ ก็จะเจอพี่ตั้มก่อนคนแรกเลย
อ่า
พี่ตั้มอาจจะเดินมารับ แล้วก็สอบถามว่าความต้องการว่าเราต้องการรถรุ่นไหน แล้วก็แนะนำรถในแต่ละรุ่น
ค่ะ
แล้วก็ ดูความต้องการของลูกค้าว่าลูกค้าอยากได้รถประเภทไหนอยากได้ราคาเท่าไหน
อืม อืม
เขาก็แนะนำให้แบบอย่างดี ทุกคนก็คือแนะนำดี ไม่ ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ยัดเยียดขาย ก็คือเอาตามความสบายใจ
อืม
ถ้าลูกค้ามี
ค่ะ
budget เท่านี้ ความต้องการแบบนี้
ค่ะ
โอเค ก็เป็น choice ตัวเลือกให้ลูกค้าเลยว่า แล้วแต่ลูกค้าเลย
อื
ใช่ มันก็เลยแบบโอเค
ม
มันไม่ได้รู้สึกว่ามันคือ ฉันจะขาย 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 เธอต้องซื้อฉันนะ
อืมอืม
หรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็คือความสบายใจ ก็คือตกลงตัดสินใจก็คือเอาเลย
อ
อะไรอย่างเงี้ยืค่ะ
มโอเคงั้นพี่ขออนุญาตคุณพ่อนิดนึงสำหรับคุณพ่อล่ะคะ
หนึ่งเลยคือเรื่องบริการเนาะ บริการเป็นอันดับแรกการที่จะ
อืม
welcome ลูกค้าเนี่ยนะสำคัญนะแล้วก็ไม่เร่งรีบที่จะขายมัน นะ
อืม
เออถามจุดประสงค์มี budget อะไรยังไงอะไรต่ออะไรพวกนี้เรามี budget อยู่ขนาดนี้เขาก็พามาดู รถที่เราจะพอจะซื้อได้พนักงานเนี่ยบุคลากรดีมาก service ดีมาก เราเราเรา เราพอใจอยู่ตรง service ของ Product นี่ก็ดูแล้วดูดีหมดนะ overall เนี่ยดูดีหมดนะเออใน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 
อืม
รถของคุณที่โชว์เนี่ยนะ
ค่ะ
ผมชอบนะ ผมชอบแล้วก็คงจะคงได้ใช้บริการอีก ในในนะ
ขอบคุณคุณพ่อมากเลยนะคะขอบคุณน้องนิกด้วยขอบคุณพ่อมากๆเลยค่ะ
ใน ในอนาคต ในอนาคตเพราะว่าไอ้ตัวนี้เขาคงไม่ได้ใช้ยาว ถึงนั้นเนี่ย
เป็นตัวสตาร์ทเริ่มต้น
เออ ไอ้น้องจะต้องเปลี่ยนแน่ๆ
น้องนิกทำได้ค่ะแต่ตอนนั้นมาออกเบนซ์กับ
<chuckles>
คาร์เอ็กซ์เรา
เออ
สาธุกี่ปีดี
เออ
ก็
สองปีพอคุณพ่ออ่า
สองปี
รวมๆแล้ว ผมชอบนะครับชอบบริการ
ประทับใจมาก
แล้วก็ประทับใจแนะนำนะครับคือใครจะมาซื้อรถก็ มาดูที่นี่ได้เลยบริการดี รถใหม่เอี่ยมสุดยอด บริการชั้นหนึ่งเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณพ่อขอบคุณน้องนิกมากๆเลยขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ จบไปเรียบร้อยนะคะกับรถโมบิโอเราก็ขายสดกันไปเลยวันนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจรถยนต์มือสองก็สามารถคลิกลิงก์ติดต่อช่องคุณนายรัตน์ดันทุกเคสได้นะคะหรือมาพบกันที่ คาร์เอ็กซ์ สาขาศรีนครินทร์ก็ได้ค่ะเพราะว่าคุณนายอยู่ตลอด คาร์เอ็กซ์ ทุกการขับขี่มีรอยยิ้ม